ครับ ผมก็มาเอามาเทียบ ระหว่างการสอบสวนที่ถูกชุดสืบสวนที่ เหมือนจับกุมที่ผ่านมานะครับ เหมือนกับตอนที่ผมนั้นเข้าไปคุยที่ทางมณฑลทหารบกที่ 26 นะครับ ได้เข้าไปคุยกับทางรองมณฑลทหารบกที่ 26 นะครับ ตัวผมมันจะแปลงเป็นไฟฟ้าแบบนี้ครับ ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันจะมีอยู่จริงไหม คือเราพูดในสิ่งที่เรานั้นเห็น มาตั้งแต่ต้นปี 2559 รวมถึงการตั้งตัวการตั้งเวลา การเปิดเส้นทางก่อนที่ผมนี้จะไปทำงาน หรือพรุ่งนี้ผมจะไปทำงานอะไร ก็จะมีตัวหลากหลายตัว มันจะมีทั้งคนปั่นมันจะต้องแยก เหมือนแบบ มีตัวคอยบอก เหมือนเวลาเราจะพูด หน้าห้องประชุมสัมมนาอย่างเงี้ย พรุ่งนี้ ผมต้องออกหน้าห้องประชุมเพื่อที่จะคุย อะไรแบบนี้นะฮะ ก็จะมีการเตรียมคำมา แต่ตัวผมจะต้องแปลงเป็นไฟฟ้า และจะมีตัวคอยบอก เหมือนตั้งแต่เกิด แต่พอผมมาได้ยินผมพยายามที่จะฟัง พอฟังเสร็จแล้วมันเข้า คล้ายผมเข้าไปที่รองมณฑลทหารบกที่ 26 มีเสียงบอกว่า ผัวโทรมานะครับ หลังจากนั้นเห็นเขาขยับหัวมาอย่างนี้ครับ การขยับหัวมาแล้วตั้งคำถาม แต่ตัวผมรวมเป็นหนึ่งปรับจิตหลุดทุกโปรแกรม แล้วเห็นตัวเป็นตัวที่อยู่ในตัวคน การขยับหัวคล้ายการใส่ข้อมูลบางอย่างนั้น เข้ามาในตัวเรา ส่วนใดส่วนหนึ่ง ดวงตาทำการมองเห็น แม้แต่เขาจะโทรมาแม้แต่บุคคลนั้นโทรหารองมณฑลทหารบกที่ 26 ก็เห็นก่อนรู้ก่อน เพราะว่ามีลูกน้องเนี่ยเขาดูลูกน้องผมคือตัวเป็นตัวที่อยู่ในตัวคน ไม่ใช่โปรแกรมการส่งดู คล้ายที่ผมถูกชุดสืบสวนสอบสวนนครบาลที่มาจับกุมผมเมื่อไม่นานมาเนี่ยเมื่อปี 67 เนี่ย นะที่ว่าผมละเมิดพระมหากษัตริย์นะครับ น่าสงสัยไหมครับ ผมไม่ได้ละเมิดครับ ผู้ที่ดำเนินคดี ว่าผมละเมิดนะน่าสงสัย นะคนที่ว่าผมละเมิดนะน่าสงสัยนะเพราะผมไม่มีระบบผมจะไปละเมิดได้ยังไง คุณปันว่าพระองค์ท่านผมพูดตามเสียงที่ผม ได้ยินก็ไม่ถือว่าละเมิด ในขณะที่มีการสอบนะฮะ เขาขยับหัวอย่างนี้ครับเขาขยับหัวหากัน ตัวนั้นจะแปลงเปลี่ยนไฟฟ้าอยู่ในตัวภายใน ผมฟังข้อมูลที่อยู่ในหัวของเขา หลังจากนั้น เมื่อแปลงเป็นไฟฟ้ามีหลากหลายตัวในตัวผมเนี่ยก็ขยับไปคืนครับ ขยับหัวผมไปคืนและทุกอย่างจะตรงประเด็นครับ ทุกอย่างคำพูดในการสอบสวนตรงประเด็นทุกตัวที่มีการลงมากรอง แต่ตัวผมจะกรองเป็นไฟฟ้า ดวงตาจะทำการมองเห็นตัวที่ลงมากรองข้อมูล เมื่อเขาขยับไปหากัน การพูดจะต่อประเด็นกัน หลังจากนั้นซัดมาที่ผมประเด็นนั้นตรงกัน หลังจากนั้นผมขยับเข้าไปคืน เพื่อที่จะล็อกโปรแกรมนั้น กลับไปหาเขา